เป็นโอ้เขาเลย
ยาย
อะไร
อาบน้ำยัง
ฮะ
อาบน้ำยังเนี่ย อาจจะเป็นน้องคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องฟีฟ่า วันนี้เราก็อยู่ในช่องโมโมโนเกะสี่สี่สามอีกเช่นเคย ซึ่งทุกคนเห็นน้ำผึ้งผมไหม เห็นน้ำผึ้งผมไหมผมมีน้ำผึ้งเท่าไหร่ อันแน่เห็นด้วยดิ อาจจะเห็นอะ Forward seed pack ซื้อมาเลยสองแสนเหลือหนึ่งสองสองโอ้ ขอทานตะวัน เนเดียน
ฟีฟ่าทำไมไม่เอาไปทิ้งอ่ะ
รอแป๊บทานตะวันโอ้โหได้แต่ริวลีกอะ ไม่เคยได้ทานตะวันบ้างเลย อยากได้ทานตะวันเว้ย ไม่ทานตะวัน ไม่ได้ทานตะวันบ้าง อยากได้ทานตะวันบ้าง
ไม่ใช่อีกคนเนี่ยอีกคนนึงอีกคนนึงร้องเพลงตั๊กแตน
ร้องเพลงตะกะแตน ทำไมมีแต่คนได้ทานตะวันทำไมคนไม่เคยได้ทานตะวันบ้างเลย โหนั่นมีแต่เขียว เนี่ยนี่มีแต่เขียวเนี่ย โอ้โหมีแต่เขียวข้างหน้า มีคนกดไลค์สิบคน เฮ้ยเท่าผมมามาดูคนติดไลค์ของผม ผมมีคนกดไลค์สิบเอ็ดคน เยอะของตั้งเยอะมาดูซื้อกับ การขายอะไรบ้าง แอปเปิลลี่ไม่ขายบิสเตไม่ขายโกโก้ไม่ขายบาดูไม่ขาย ทำไมมีดอก ซื้อมา เอาไปที่ฟาร์ม pollinate ผลที่มันเป็น pollinate ที่ฟาร์มที่ฟาร์มเออที่ฟาร์ม แล้วมันยามเลยแหละโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย อย่าไปดื้อกับฉันนะฉันเป็นคนที่แบบ อ่ะ อ่ะ อันนี้ ปลูกต้นมะพร้าวไป ผมมีสัตว์สี่ตัวตัวแรกเป็น ไอ้นี่แล้วตัวที่สองเป็นบอบกีวีตัวที่สามเป็น snail ตัวที่สี่ giant ant อายุสิบห้า ดูหน่อยดิ ตรงนี้ก็ปลูกได้ทำไมไม่ปลูกวะอ่ะไอ้นี่เอาไว้ปลูกต้นโกโก้กันแล้วกันถ้าเกิดได้ต้นโกโก้ แล้วนี่ต้นทอง ไอ้นี่น่ะไอ้ต้นคอนต้นทองเนี่ยคอนคอน มูนมังโก้โอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มูนผสม มีได้ไง เฮ้ยหายากมากเลยนะบูมาส้มอ่ะเอาจริงๆ หาได้ไงบูมาส้มหายากชิบหายนะ หายากมากเลยนะบูมาส้มอ่ะ เฮ้ย พรีเมียร์มันก็มีนะบูมาส้มอ่ะ ในเครื่องในเครื่อง iPad อ่ะในพรีเมียร์ โอ้ เงินกี่ล้าน เกียรดูเงินค่อยดูโอ้โห โอ้โหมันเอาจริงว่ะ โอ้ยเชิด สร้างบ้านไม่โคตรสวย สร้างไงวะเนี่ยสวยขนาดนี้สร้างได้ไงวะ ขอดูหน่อยดิ ใครอันดับหนึ่ง โอ้ไอทาเด็กอันดับหนึ่ง ตับตับตับ ทำไมมัน ทำไมมันถึงคว่ำ คว่ำไหมวะ อย่ามาเห่าไอ้จิ้งจก ดินดินดินตุน มาดินดินดินตุน บอลไม่ใช่ภาษา ตุงปุลีนี่ออกตพุสี ลาวาซาตนัสตุลิทา จิราฟาสเลเซนอบอนนเสียนะ ตุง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 ซาอูระปะปะปะฮัมฮัมฮัมฮีฮัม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 ฮี ฮ่าอย่างแน่มาดูกันครับ โนเลลี่ไม่ขายบิสแต็กไม่ขายโกโก้ไม่ขาย พริกไม่ขายไม่ขาย ไม่ขาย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  ไม่ ว่าขายนะ ไม่ขาย ไม่ขาย ไม่ขายไม่ขาย ไม่ขายขาย ไม่ขาย ขายอ่ะ ขาย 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 บลีดีตบซี่ กระมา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  ตุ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  ทูริชิเมโรทูริชิ ลาวาสตุนุสตุริทะ ตอนเลนแท็บสิบสี่ ตอเมโต้เจ็ดสิบเก้าโอ้เยอะอยู่
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไปไหนอีก
เออ ถามมันนี่ไปไหน
หนึ่งเก้าสี่นะหนึ่งเก้าสี่นะ โอเคละหกสเต็ป แคมอส
ขายไปเลย
โอ้โอเคซื้อมาหมดแล้วแครอท นะมาดูที่ซีดหน่อยดิ ซีดขายอะไรบ้าง
สั่งมาเด็กผู้ชาย แต่ได้เด็กผู้หญิงมาล้วน ๆ
โอ้ บัมบู ขายเท่าไหร่สิบหกสแต็กสี่พันไม่เอาอะ ไม่อยากซื้อแครอทซีสิบเจ็ด สั่งมาต้องซื้อสิครับ ปลูกตรงไหนดี เอาปลูกตรงที่มันใช้ได้อะเออเอาตรงดีๆอะเอาตรงดีๆ ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มันเยอะ ข้างหลังข้างหลังตรงนี้ได้ไหม
เออปิดแค่นี้ลืม ปิดหัวเนี่ยนะ
บีสแต็กไหมฮะบีสแต็กไหมไม่อยู่ใกล้บีสแต็กวะ
เดี๋ยวไปมันที่ขยะทิ้งขยะก่อนนะ
สตรอเบอรี่สามไปปลูกต่อ ว้าวว้าวว้าวชิมบาซินีบานานีลีลีลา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 คาคาปิกาปิตาปิโตเยนี่มากินะ ตาปาดิเฟโรปิโตปันปิโต ตาลามารามารามาราพาตุงตุงปะตุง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 ทุลีคินาโลทุลีคินาตาลาเลโยตาลา เจปิตาปิ โนเซโน เฟโอคาเมโลปะเกโนโตอินิ สโตชิโปปะตัง ตลิกรองบาราบู ลลีนาคาปูชินา เลเลเลคาปูปู เปเดสลูส ทับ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 โอเคทุกคนพอผมขออนุญาตไปอาบน้ำสักแป๊บหนึ่งนะคะฟูโอเคครับตอนนี้ก็ผมก็ไปอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับกว่าจะอาบน้ำเสร็จโคตรนาน
เออ แล้ววันเสาร์ลงมาเปล่า แม่จะได้ขุด เออเออ
โอ้บลูเบอร์รี่ แกนี่นุ่มแกนี่ ทำปลูกได้หนึ่งต้นโอ้ แซ่ หมื่นกว่าบาทเอง เอ้า อ้าวบ้าเอ้ยเกมค้างอีก โอ้ย เฮ้ย ซื้อดิวะ ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ให้ซื้อห้าสิบล้านอ่ะ เดี๋ยวซีสับผมจะสับมีรีเซ็ตพอดี โอ้ย มีแต่ต้นกากาก ไม่ซื้ออ่ะ ก็ได้ตัวเองแบบเอกมาวางเลยเกมในชั่วโมงนะจะไม่ได้แล้ว ปืมปืมปืม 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 ปึ๊บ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 เอามาไว้ไหนเอามาไว้ไหน ข่อยวางไว้ไหนข่อยวางไว้ไหนข่อยบักเอกวางไว้ไหนเฮ้ยไม่อยากให้บักเอกหายป่ะไม่ข่อยบักเอกวางไว้ไหนข่อยเอาบักเอกวางไว้ไหนอ๋อนี่โอ้เจ็ดชั่วโมงโอ้โหเจ็ดชั่วโมงไอ้บ้าเลทรอนอ่ะเข้าไปพิงลิลลี่เข้ามา Your Bob Kiwi How it is Hack เฮ้ยมันช่วยอะไรอ่ะ บ๊อบกีบี้มันช่วยอะไรอ่ะมันช่วยลำ <laughs> เจ็ดนาทีห้าสิบหกแล้วนาทีห้าสิบแปดนี่ไงบ๊อบกีบี้เฮ้ยมานี่หน่อยดิจะดูว่ามันช่วยอะไรเมื่อกี้เหมือนมันจะช่วยบักเอกแล้วนะไอ้มดตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเออใช่ไอ้ตัวเล็กเออเอออะไรวะทำไมบักเอกไข่เล็กยังขอให้ได้แมลงปอเธอสุ่มครั้งแรกขอให้ได้แมลงปอเอ้ยสุ่มครั้งที่แปดเออขอให้ได้แมลงปอเฮ้ยแต่มุตนาสาธุเอ๊ะดีนะเกียร์ช็อปไปตอนนี้ด่วนเกียร์ช็อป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 นี่ต้นอะไรต้นอะไรโอ้โกโก้ต้นโกโก้ทำไมมีแต่คนมีต้นโกโก้วะทำไมกูไม่มีต้นโกโก้อยู่คนเดียวเนี่ยโอ้สี่สิบหก faster โอ้โหสี่สิบหกจุด faster เกินไปมันให้ตลอดเลยมันโดนเกตสี่สามไม่ฟาร์มไปดูดิ Help me to get some อืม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 ไม่ขายทำไมมันมีวะเอเวนช้อปปิ้งซื้อมาสอง stack เลยซื้อมาซื้อไหมวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่เนี่ยไอเกมไอเกมเป็นบ้าอะไรไข่แมลงมันก็มีเฮโกอืมเป็นบ้าแล้ว Xiaomi and the Gear Shop. มาสิ แต่มึงนะ มึงจะมาให้กูก็เลยโอ้ย ไอ้บาปกีวีเป็นคนดีมาก เป็นคนดีสำหรับฉันบักกีวี เอามาเอาบลูเบอร์รี่ไปปลูกปะ เอาบลูเบอร์รี่ไปปลูกซะ อืม อืม แค่หลักก็ใหญ่ใหญ่ ไม่กินให้มันหรอกเว้ย ต้นมะม่วงโอ้โหใหญ่มาก โอ้แสนเอง ใหญ่มากเลยนะนะทำไมมีแค่แสน อย่าบอกกีวีเขา ไอ้บับกีวีแกเป็นคนดีมากแกเป็นคนดีคนดี โอ้ยแกเป็นคนดีมาก ไอ้กีวี เร็วมากโอ้โหมันนับเวลาเร็วมาก ห้าสิบเอ็ดแล้วอะแป๊บเดียวอะ แล้วเบลลี่บิสแต็กโกโก้ไม่กายปีเปอร์ มัสลูมแกะดราก้อนฟูดซื้อมาหนึ่งสแต็กเลย ชอบอ่ะไอ้ต้นดราก้อนฟูดเนี่ย อยากได้ต้นโกโก้มากกว่า ชอบเหมือนต้นดราก้อนฟูดมันดีอะ มันดีเรื่องทางการแพทย์ นี่เลยวะ ปีทับปี ทับ ตัวตุนมุดดินอีกละ ตัวตุนเป็นไรชอบมุดดิน ก็สงสัยอยากจะสงสัยสงสุย ตีปิตอปีตปฏิปาตะละละเลเลบบบบี้ที่กุซี่ ฟิงโกคอมเมโร เอลิคาโตฮิปโปปทามสคลปลปิปิลีดิตปุซี่ การบารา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 ปะโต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  โทริชิเมโลทูริชิดา ตาเลโรตาเลลาทริปิตาปี ตรปฏิปะ ซิมเบซิกิบอนานี่ ลีลาฟาสเลเซต พิชนิมาคินะ ลีลีลีลาลีลา บอบมีนิกุซี ฟิโกคาเมโร ลิกาโตฮิปโปปทามเซกลาบลาบูนกุบลีนี่ วัตบุซี กระบาระบานาปะโรโรโรปัตติงปัตติง สามสามสแต็กโอ้ยเชิด ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยเชิด มีแต่โคคนนั้นนะเนี่ย โอ้ราคาเท่าเดิม E G O D อันนี้เฮ้ย ติดสนามบอย โอเค คือติดสถานะวอยด้วย ราคาเท่าไหร่ก็เป็นแบบนั้น How much it go? โอ้โหโคตรกาก ขนาดติดสถานะวอยแล้วโคตรกาก ทรับทรับทรับปิดท็อปทรับ ฮะ แต่เราก็ฝนมาได้ไง ดีนะที่ผงที่มันเก็บมาไม่มีแตงโมอ่ะ ไม่ใช่ไม่มีเนี่ยไม่มีแตงโมกับพับคินอ่ะเพราะว่าแตงโมกับพับคินอ่ะมันเก็บเดียวแล้วมันหมดไงแล้วมันมีแตงโมกับพับคินที่เป็นโพลิเนตด้วยไง เคลียร์ไปเลย มันใหญ่มาก ทำไมมีคนไปลุกที่เกียร์ช็อปกันตรงนี้ เดี๋ยวไปดูดิมันมีอะไรวะ เกียร์ช็อปอะ มีอะไรกันวะไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมไปเกียร์ช็อปกันวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย กากก็กาก ของที่มันมี ดิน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 ตัวมาดินดินดิน บอสบอสเอาวันนั้นนะชีวิตที่ไหน เก็บพุทธี ว่าซาตนาสตริทา ที่เรา Tomato โอ้โห ใหญ่มาก Tomato มี มูเน็ตมาละมูนิกเลย เป็นทั้งสอง เหนื่อยเลยที่ที่อีกยังสอบอะ ไอ้บนติดติดเท่านี้ คนหนึ่งแต่แย่มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างไหม กันหนึ่งหัวชิ้นมันจะหนึ่งไปแล้วนะ อ่ะเฮ้ยมาสิบหนึ่ง ร้อยสามสอง สี่สอง ต้นโกโก้ ที่เห็นเห็นโอ้โห มีแต่โลมะพร้าว เยอะจะบอกว่า มีหนึ่งสี่สอง แน่ไม่สมสิกเลยนะ เอาแบบไม่สมสี pollinate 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 อืม เป็นเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดครบปั๊บ ไว้เจอกันใหม่นะ โอ้โห น้ำผึ้งสามร้อยห้าสิบสอง น้ำผึ้งสามร้อยห้าสิบสองทุกคน น้ำผึ้งสามร้อยห้าสิบสอง โอ้ ไม่ดีใจเท่าไหร่ ก็ดีใจแหละอืมอย่าบอกว่าไม่ดีใจ ยังไงมันก็ต้องดีใจเงี้ยมันดีใจปกติเนาะ ผมอะเป็นคนดีใจง่ายเท่าไหร่ สั่งสี ตาปิตาตาลาเลโตลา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  บอมบีนี่กุซีนี่ โฟคาเมโล ฮิลิคาตู ตัวโตใจหมด ลิปิตาปิตราปติ ผมจะลองเอาไอ้นี่ขึ้นมาเหมือนเดิม เนี่ยนี่ไหนนะไหนนะ นี่นี่นี่โพลีแลนเดอร์ แลนเดอร์แลนเดอร์แลนเดอร์ผมจะลองเอามันไปขายดูบ้างนะไอ้พวกที่มันติด pollinate อะผมจะลองเอาไปขายดู โอ้ยี่สิบสอง stack เอง โอ้ซาเดี๋ยว โอ้โห สองล้านกว่า การเล่นตัวเอง เนี่ยโอลิดันเดอร์ ดูดิ โอ้โหสองล้านเด็กร้อยห้าสิบแล้ว ใส่เครื่องนั้นมันก็ดีเหมือนกันนะมาให้เงินเราโคตรเยอะ ผมคิดว่ามันจะเป็นร้อยล้านพันล้านมากกว่ามั้ง สุดท้ายไม่ใช่ว่ะ นี่เห็นไหมสามร้อยห้าสองเห็นไหมเป็นไงเป็นหลัก อันนี้อันนี้จะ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  อาซาซาซูซา อาซาซาซูซาปเลลลาดูจาซูซาซูซาอาซาซูซาซาอีซิซาซาซูซาซา ซาซูซาซา อาซาซูซาซา อาซาซูซาซา เป็นไงปะล่ะผมเก่งปะล่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ย ต้นอะไร แอปเปิ้ล ต้นทานตะวัน มีเดี๋ยว ต้นคาตัส ซิกมาโอ้โห มีคนอะไรวางมาด้วยซิกมา ซันพาวเวอร์ดินสเนส ต้นเนี่ยต้นอะไร ต้นพิงลิลลี่เปล่าเหมือนได้ไงพิงลิลลี่ว่าละ อืม ทานตะวันมันมีกันได้ไงวะทำไมมันมีแต่คนมีทานตะวันน่ะ ทำไมข่อยไม่มีทานตะวันอยู่คนเดียวอ่ะ เลปีตาปีตาลาลาลี เอลาบงยูบียูดีโกซีดีฟิโกคาเมโลอิลิกาโตโฮ โฮตาโมเชกลาบลาปุปุซีดีออกตาปุ อยากได้ซันพาวเวอร์ อยากได้ซันพาวเวอร์ถ้าเกิดมันได้ซันพาวเวอร์เท่าไหร่ผมจะถ่ายคลิปตอนนั้นบาย